สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะ วันนี้แม่หมอก็สิมาดูดวงไพ่ยิปซีของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในเดือนกันยายน 2564 นะคะมาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตาก็ได้ไพ่ พระวิเศษกับไพ่จักรพรรดินะคะช่วงนี้นะคะ เจ้าชะตา เป็นคนฉลาดหลักแหลม มีความสามารถพิเศษโดดเด่นเนาะค่ะ และก็ มีภาวะเป็นผู้นำนะคะ ก็สิมีโชคมีลาภในช่วงนี้ ผู้ใหญ่สิให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ หรือหามีการทำงานนะคะ ในที่ทำงานก็สิ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเนาะค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศก็สิไปได้ดีเนาะค่ะ ต่อไปในด้านการงาน <coughs> การงานก็ได้ไพ่เก้าไม้ กับสามเหรียญ นะคะ การงานก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะ มีลูกค้าถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ การงานก็ มากนะคะ เข้ามาเรื่อยๆลูกค้าขาประจำก็สิเข้ามาอุดหนุนเป็นระยะระยะแบบสม่ำเสมอเนาะค่ะ งานหนักความรับผิดชอบ สูงนะคะ อีกอย่างหนึ่ง การงานก็ลื่นไหลก้าวหน้านะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานอิสระ หรือมีกิจการของเจ้าของ กิจการก็สิก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วเนาะค่ะ ต่อไปในด้านการเงิน <coughs> ด้านการเงินก็ได้ไพ่ The Justice กับ The Star นะคะ ก็ให้ระวังนะคะ เกี่ยวกับ เอกสารสัญญาให้ละเอียดรอบคอบนะคะ ถ้ามี อาจสิมีแนวโน้มในเรื่องคดีความนะคะ ก็ให้ระวังนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วง นี้ก็สิมีโชคลาภอย่างบ่คาดคิดเนาะ ในช่วงที่มีโชคลาภอย่างบ่คาดคิดนี่ก็อย่าสู่ ละหลวมนะคะ เกี่ยวกับเอกสารสัญญานะคะ ให้พิจารณารอบคอบบ่ว่าสิเป็นการค้ำประกันหรือการกู้ยืมหรืออิหยังก็แล้วแต่เกี่ยวกับสัญญา ให้ศึกษาสัญญา ให้รอบคอบนะคะ อาจสิมี คู่ค้าเนาะ คู่สัญญาอาจสิมีการตุกติกนะคะ แต่โดยส่วนตัวของเราแล้วคนเกิดวันจันทร์นี่เพิ่นสิมีโชคลาภอย่างบ่คาดคิดเนาะ โชคมากับ เคราะห์ประมาณนั้นเนาะ ต่อไปในด้านความรักเนาะค่ะ ได้ไพ่เจ็ดดาบกับเด็กใหม่ ความรักก็สิคล้ายๆเป็นความรัก ที่ยังบ่เปิดเผยนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็ คนที่เข้ามานี่ก็ เป็น มีความรักที่แบบบ่จริงใจนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีเด็กใหม่ขึ้นมาก็ความรักสิมีปัญหานะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆก็สิเฮ็ดให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นให้คนเกิดวันจันทร์นะให้ระวังเนาะค่ะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ ให้ข้ามไปนะคะ อย่าไป ใส่ใจให้มากมายเนาะค่ะ ต่อไปสรุปนะคะ <coughs> สรุปว่าได้6เหรียญกับ1เหรียญนะคะ ขอให้คนเกิดวันจันทร์นะคะ ในเดือนกันยายนนี้ให้ระวังการใช้จ่ายนะคะ คนวันจันทร์นี่ก็เป็นคน จั่งใดล่ะคล้ายๆกับว่าเป็นคนมี แม่หมอสิว่าจั่งใดเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีเนาะ กะ มีความสามารถรอบด้านเนาะค่ะ บางเทื่อคนเกิดวันจันทร์ก็สิชะล่าใจเนาะค่ะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องการยืมเงินเนาะค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินก็ ให้พิจารณาให้ดีๆ พอซอยจั่งซอย บ่พอซอยก็บ่จำเป็นต้องซอยนะคะ และมีไพ่1เหรียญขึ้นมาก็หมายถึงว่าช่วงนี้มีโชคลาภในการเสี่ยงเนาะค่ะ บางที่ก็สิได้รับของมีค่า รวมทั้งอีก อย่างหนึ่งก็คือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ หรืออีกอย่างหนึ่งก็เป็นการเริ่มธุรกิจใหม่ๆสิเฮ็ด ธุรกิจที่เรา ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่นี่ไปได้สวยเนาะค่ะ โชคลาภก็เข้ามา ขอให้คนเกิดวัน จันทร์สมหวังเนาะค่ะในสิ่งที่ปรารถนาตามที่แม่หมอทำนายเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ